เบอร์เทพมงคลสวัสดีครับ ช่องของเราจะ รับซื้อแล้วก็ขาย เหรียญนะครับ แล้วก็ แบงค์เลขมงคล แล้วก็ ซิมมือถือเบอร์มงคลนะครับ ช่อง ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ เฟซบุ๊กธรรมดาเฟซเฟซหลักก็จะเป็น เบอร์เทพมงคลนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะฮะจะเป็น S I เชอร์เมอร์เซลนะฮะ S C H M E R S A L ช่อง YouTube จะมี สอง ช่องหลักนะฮะ ช่องนี้ช่องหนึ่งแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเหรียญนะฮะ ช่องนี้จะจะเกี่ยวกับ แบงค์แล้วก็เบอร์มงคลนะครับ อีกช่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเหรียญก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอส ไอ ไทยแลนด์ คอย นะฮะ coin ที่แปลว่าเหรียญ สำหรับช่องนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนจาก S I Thailand Coin เนี่ยเป็น S I เบอร์เทพฮะตามนี้ B E R L N W นะครับ เหรียญเราก็จะรับซื้อ ช่วงนี้นะฮะก็จะเป็นเหรียญห้ากับเหรียญสิบ สองสีหมุนเวียนนะครับ รับซื้อจนถึงปี ห้าสิบ นะครับ หรือถ้าเกิดใครมีปี ห้าสิบเอ็ด ก็ได้ก็ ยังเปิดรับถึง ปี ห้าสิบเอ็ด ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าใครมีหลายๆสิบเหรียญนะครับ ก็ส่งมาประเมินราคาดูเพราะว่า ทางทางเราเนี่ยจะไม่ได้ออกค่าส่งให้ ถ้ามีจำนวน ไม่กี่เหรียญเนี่ยมันก็จะไม่ไม่คุ้มค่าส่งนะครับ วันนี้ ได้ แบงค์ มาชุดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะจะเอาไปลงขายอยู่ใน ชุมชนนะครับก็คือ ถ้าช่องของเราเนี่ยเกิด เปิดมาเป็นแบบนี้แล้วนะฮะอันนี้คือ หน้าช่องของเราจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ที่เรามีลงไว้นะครับ ในช่องชุมชนตรงนี้ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น community นะครับเราก็จะมี ลงรายการที่ ที่เรามีขายไว้นะครับ อ ลองลองเข้าไปกด เลือกดูก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อนะฮะว่า เรามีขายอะไรบ้างนะครับคร่าวๆ แต่ว่า รายรายละเอียดตรงนี้มันก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปได้แล้วแต่ ความเหมาะสมนะครับเพราะว่ามัน จำกัดข้อความได้ประมาณสักไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวอักษรนะฮะตรงนี้ วันนี้ที่จะมีมานะฮะก็จะจะมาแจ้งคร่าวๆตรงนี้ก่อนว่ามีมีเลขอะไรบ้างนะครับมีแบงค์อะไรเลขอะไรบ้างนะครับส่วนราคาที่ ของชุดนี้นะฮะ ก็จะประมาณ สองถึงห้า เท่านะครับของจากราคา หน้าหน้าแบงค์นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะ ชื่นชอบหรือยังไงก็แล้วแต่ชุดนี้จะเป็น จะไม่ไม่ได้เป็นเลขมงคลนะจะเป็นชุด เก้าหน้าเก้ากลางแล้วก็เก้าหลังนะอย่างเช่น ใบแรกนะฮะจะเป็น เก้าทอทงเก้าหนึ่งสี่สามสองศูนย์เก้านะครับ ใบที่สองก็จะเป็น เก้าจอจานเก้าหกศูนย์แปดแปดสองเก้านะฮะแปดสองเก้าเลขดีนะครับ เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับ ต่อมาก็จะเป็น เก้าพอพานเก้าเจ็ดศูนย์สามหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ ต่อมาก็จะเป็น เก้างองู เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าห้าสามเก้านะครับ อันนี้เป็นแบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อยวันนี้มีมีมาใบเดียวนะครับ ก็จะเป็น ห้าขอไข่เอ่อโทษนะเก้าขอไข่เก้าศูนย์สามแปด หนึ่งห้าเก้านะครับ ส่วนแบงค์พันนะครับ มีมาประมาณสิบ สิบเอ็ดเหรียญเอ่อสิบเอ็ดใบนะครับ ก็จะเป็น เก้าชอชิง เก้าศูนย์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 เจ็ดเก้านะครับ ใบนี้ที่จะแพงครับ น่าจะแพงสุดของชุดวันนี้นะครับ เก้าพอพานเก้าศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่เก้านะครับ เก้าชอชิงเก้าหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง ห้าเก้านะครับ เก้าคอควายเก้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งสามเก้าครับ เก้าพอพาน เก้าสองเก้าสามศูนย์สามเก้านะครับ เก้าคอควาย เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าสี่เก้า เก้าทอทหาร เก้าห้าแปด เก้าห้าเก้าเก้า เก้าขอไข่เก้าหกเก้าเจ็ด หกเจ็ดเก้า ครับ เก้าทอทหารเก้าเจ็ดแปด เก้าแปดสามเก้า เก้าจอจาน เก้าเจ็ดเก้า แปดสี่เจ็ดเก้า ใบสุดท้ายก็จะเป็น เก้าทอทง เก้าเก้าสอง เจ็ดห้าสองเก้า นะครับ ทุกใบของวันนี้จะเป็น ผ่านการใช้งานมามาทั้งหมดนะครับ แต่ว่า สภาพก็ ปานกลางนะฮะจะจะไม่ถึงกับ เก่ามากนะครับ ก็จะมีแบงค์ห้าร้อยที่สภาพใหม่ ใหม่ ใหม่มากกว่าใบอื่นๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็อย่างที่ ที่เคย บอกไว้นะครับก็คือ แบงค์เลขมงคลเนี่ยอันนี้ผม ตอนแรกๆเลยเนี่ยผมจะเริ่มเก็บจาก ก้าวหน้าก้าวหลัง ก้าวกลางเนี่ยนะก็คือ ตาม ชื่อเรียก มงคลนะนะเลขเก้าเราก็ เห็นแล้วก็ชอบแต่ว่าพอ หลังๆมาเนี่ยก็คือ มี มา ขายซิม BerlnwMongkol ก็จะมี เป็นคู่เลขมงคลเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็หลังหลังจาก ที่เปลี่ยน ซิมมือถือ BerlnwMongkol เนี่ยผมก็จะเริ่มมาเก็บ ที่ ทุกตัวเนี่ยจะเป็นคู่คู่เลขมงคลนะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ ผมจะทยอย เอาออกมา นำเสนอต่อไปนะครับก็คือ ตรงนี้ใครใครเห็นว่าแพงก็ก็แล้วแต่นะคือตรงนี้เป็น แล้วแต่ใครชอบไม่ชอบนานาจิตตังนะครับก็คืออย่างผมเองเนี่ยผมก็ อย่างที่บอกคือถ้าสิ่งไหนที่เราชอบเนี่ยเรา เราจ่ายครั้งหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะอยู่กับเราไปอีกอีกนานและนานอย่างผมนี่บาง บางแบงค์อยู่มา สามสิบสี่สิบปีนะครับ โอเควันนี้เท่านี้ก่อนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปลงใน ไว้ในช่องชุมชนนะครับจะทยอยลงไว้ให้ ใครชอบตรงไหนก็ ทักไลน์มานะสะดวกทักไลน์มากกว่า โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ